ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง สถาบันฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรตำรวจของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม กรมตำรวจในสมัยนั้น มีคำสั่งกรมตำรวจที่ สามสิบสองทับสองห้าสามสาม ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จัดตั้งกองกำกับการโรงเรียนตำรวจภูธรหนึ่งขึ้นที่ เลขที่ ห้า หมู่ สอง ตำบลหนองยาว อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี สังกัดกองบัญชาการการศึกษา โดยมีภารกิจหน้าที่อบรมบุคคลภายนอกให้เป็นนักเรียนนายสิบตำรวจ ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้มีพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ลงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เปลี่ยนชื่อจากกองกำกับการโรงเรียนตำรวจภูธรหนึ่ง เป็นศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง และย้ายสังกัดมาตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ปัจจุบันศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง มีพลตำรวจตรีอำนวยวรยาวิสุทธิ์ เป็นผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง มีพันตำรวจเอกอนุชาดารยพันธ์ และพันตำรวจเอกสังวานเลิศศรีรัตน์ เป็นรองผู้บังคับการ แบ่งโครงสร้างออกเป็น สาม กองกำกับการและ หนึ่ง กลุ่มงานอาจารย์ ปัจจุบันมีกำลังพลทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ นาย แบ่งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตร อัตราอนุญาตจำนวน หกสิบหก นาย อัตราจริง ห้าสิบเก้า นาย ว่าง เจ็ด นาย ข้าราชการตำรวจชั้นประทวน อัตราอนุญาตจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด นาย อัตราจริง แปดสิบเก้า นาย ว่าง ยี่สิบเก้า นาย ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เป็นหน่วยงานในสังกัดตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ที่มีภารกิจหน้าที่อันสำคัญในการสร้างตำรวจมืออาชีพ เพื่อสร้างความผาสุกให้กับประชาชน จึงได้มีนโยบายพัฒนาศูนย์ฝึกอบรมให้มีความพร้อมในการผลิตตำรวจมืออาชีพ ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดังนี้ ด้านอาคารสถานที่ได้จัดให้มีการฝึกศึกษาจำนวน สาม กองร้อย และ หนึ่ง กองร้อยอบรมพิเศษ อาคารเรียนรวม ลานฝึก สนามยิงปืน และโรงยุทธวิธี ภารกิจหลักของศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งประกอบด้วย หนึ่ง ดำเนินการรับสมัครจัดสอบแข่งขันหลักสูตรอบรมนักเรียนนายสิบตำรวจ สอง ดำเนินการรับสมัครจัดสอบแข่งขันจัดฝึกอบรมหลักสูตรการฝึกอบรมบุคคลผู้มีวุฒิปริญญาตรีที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวน สายป้องกันปราบปรามและสายอำนวยการ สาม ดำเนินการรับสมัครจัดสอบแข่งขันจัดฝึกอบรมข้าราชการตำรวจชั้นประทวนเพื่อแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตร สี่ ดำเนินการจัดฝึกอบรมข้าราชการตำรวจชั้นประทวนยศดาบตำรวจที่มีอายุ ห้าสิบสาม ปีขึ้นไป เพื่อแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตร ห้า ดำเนินการจัดฝึกอบรมหลักสูตรทบทวนต่างๆตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ผ่านการรับรองมาตรฐานการศึกษารอบสามระหว่างปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาจากองค์กรมหาชนในระดับสถาบัน และจากแนวนโยบายในการบริหารราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีนโยบายเร่งด่วนที่จะเสริมสร้างภาพลักษณ์ให้กับข้าราชการตำรวจ
ต้องรีบสร้าง ภาพลักษณ์ ให้เป็นบวกภายในไตรมาสแรกนี้ให้ได้นะครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้ว เชิงรุก ให้ตั้งคณะทำงานขึ้นมาเรื่องการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ ใช้ทุกมิติ โฆษณาสปอตต่างๆ เก็บภาพไว้ เก็บภาพที่คนเห็นแล้วโดนใจเลยว่านี่คือตำรวจ ทำไงก็ได้ ให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดความประทับใจ
ซึ่งตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานในสังกัดเร่งรัด ดำเนินการให้เกิดผลเป็นรูปธรรมนั้น ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ภายใต้การบังคับบัญชาของพลตำรวจตรีอำนวยวรยาวิสุทธิ์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่ง จึงนำนโยบายมาสู่การปฏิบัติโดยการปลูกฝังให้นักเรียนนายสิบตำรวจมีวินัยและเกิดอุดมการณ์มีจิตวิญญาณรักและศรัทธาในอาชีพตำรวจทั้งนี้ก็เพื่อจะสร้างตำรวจมืออาชีพให้พร้อมออกไปปฏิบัติหน้าที่รับใช้ประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของประชาชนต่อไปศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ตระหนักและระลึกอยู่เสมอว่า พี่น้องประชาชนมีความคาดหวังที่จะพึ่งพาตำรวจในยามประสบปัญหาเดือดร้อนและแน่นอนที่สุดว่าเขาเหล่านั้น หวังพึ่งพาความสามารถของตำรวจดังนั้น จึงเป็นเหตุผลและเป็นภาระอันสำคัญยิ่งที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคหนึ่งมุ่งพัฒนาความรู้ความสามารถของนักเรียนนายสิบตำรวจอย่างเต็มที่และจริงจังเพื่อตอบสนองความคาดหวังของประชาชนและสังคมให้สมกับเป็นตำรวจมืออาชีพที่ประชาชนสามารถพึ่งพาได้อย่างแท้จริง